อ่ะ ทีนี้เรามาดูที่ข้อที่สองกันบ้างนะคะ ประโยคบอกว่า some children are playing football in the ให้ตอบเป็นอะไรอีกแล้วคะเด็กๆ สถานที่ใช่ไหมคะ Some children แปลว่า มีนักเรียนจำนวนหนึ่ง หรือมีเด็กๆจำนวนหนึ่งนะคะ are playing playing แปลว่ากำลังเล่น กำลังเล่นอะไรนะคะ Football กำลังเล่นฟุตบอลอยู่นั่นเอง กำลังเล่นฟุตบอลอยู่ที่ไหน In the จุดจุดจุด Some children are playing football in the เด็กจำนวนหนึ่งกำลังเล่นฟุตบอลอยู่ที่จุดจุดจุดนะคะ